สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวคือเก่าละจ้า พี่น้องจ๋า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัย ซ้อแอนอรดีของพวกเฮาคือเก่าละพี่น้อง ลาวอั่นถ่ายรูปโพสต์แคปชั่นกับเมียลาว งามงาม หล่อหล่อบอสก็หล่อ ซ้อก็งามพี่น้อง ลาวโพสต์แคปชั่นแบบนี้ละพี่น้องจ๋า เฮาไปเบิ่งกันเลย เดี๋ยวนี้ยายนิวสิอ่านให้ฟังเนาะจ้ะเนาะ ไม่ต้องการคนที่พร้อมทุกอย่าง แต่ต้องการคนที่พร้อมจะอยู่ข้างๆ ถึงแม้ว่าบางอย่างเราไม่มี พัฒนาทุกอย่างไปพร้อมกัน ความคิด ความรู้สึก งาน ครอบครัว แม่นพี่น้อง ลาวกันถ่ายรูปเคียงข้างกัน พร้อมที่สิเดินสู้ไปนำกัน แม่นพี่น้อง เป็นตาฮัก ตาฮัก หล่อหล่อพี่น้องจ๋า เข้าไปเบิ่งเด้อในเพจบอยศิริชัย หมอลำใจเกินร้อยเด้อพี่น้อง สุดยอดมากครับ แบบอย่างที่ดี ชื่นชมมากครับ FC เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์เนาะพี่น้องจ๋า อยากเห็นแบบนี้ไปทุกวัน ดูแล้วสบายตา มีความสุขมากค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เชื่อว่าผู้หญิงคนนี้จะอยู่ข้างๆบอสไป ไม่ไปไหนแน่นอนค่ะ ซ้อลาวอั่นกับบอสเนาะพี่น้อง อยู่คู่ข้างกันไปเนาะพี่น้องจ๋า ชอบทัศนคติของบอยแอนมาก นี่แหละคู่สร้างคู่สมที่ดีค่ะ คู่คิดคู่พัฒนา อยากเห็นภาพแบบนี้ทุกวันค่ะ น่ารักมากนะคะลูก ขอให้พี่แอนพี่บอยจับมือกันไปแบบนี้นานๆนะคะ แม่นพี่น้องจ๋า คู่นี้น่ารักมากเลย สมกับเป็นคู่สร้างคู่สมจริงๆค่ะ แอนบอย แม่นพี่น้องจ๋า น่ารักเหมาะสมกันมาก คุณบอยเป็นคนดีรักครอบครัวมากครับ คนอะไรเหมือนกันไปหมด น่ารัก เป็นคู่สร้างคู่สม คู่แท้ ขอให้ทั้งคู่เจริญรุ่งเรืองทั้งทุกๆด้านนะคะ ติดตามผลงานตลอดไปค่ะ แม่นพี่น้องจ๋า FC เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์เนาะ บอสกะซ้อไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย เฮงๆปังๆเด้อจ้าเด้อ มักและติดตามคู่เพิ่นตลอด เสียดายมาสะหวันนะเขตก็บ่ได้ไปหาเพิ่นซ้ำ สิแม่นนั่น FC ทางประเทศลาวเนาะพี่น้อง ลาวว่าฮักและติดตามตลอด แต่ว่าเสียดายบอสกะซ้อไปสะหวันนะเขต เพิ่นก็บ่ได้มาหา ก็สิมีการมีงานเนาะพี่น้อง อาจสิไกลแน่ก็คือว่าล่ะ ห่างเที่ยมาไกลก็บ่ได้ไปเบิ่งเนาะพี่น้องจ๋า ซ้อลาวก็โพสต์แคปชั่น อัน FC มาหลายหลายร้านอาหารพี่น้อง คนเต็มร้านอยู่พี่น้องจ๋า ไปทางใดก็ขอเฮงๆปังๆเด้อบอสกะซ้อ เดินทางด้วยความปลอดภัยกลับบ้านเฮาเด้อ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นี่ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวมีข่าวสารยายนุ้ยก็สิมาอัปเดตเว้าสู่ฟังคือเก่าล่ะจ้า โอเคค่ะ thank you bye bye.